บาท อินทผลัมสามสิบบาท เนี่ยป้าทำเป็นจานจานเท่าไหร่ป้าแบบเนี้ย
จานละห้าสิบ
จานละห้าสิบครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะคุณป้า
ห้าสิบทุกจานเลย
ห้าสิบทุกจานทั้งร้านใช่ไหมป้า
ค่ะ กระพงขาวก็ถูกค่ะโลละ
ครับ
โลละร้อยยี่
อ๋อร้อยยี่ครับกระพงขาวครับ ป้าขายดีครับขายถูกๆขอบคุณนะครับคุณป้า
แม่ต้องโอนแล้วแหละ
ของอร่อยเลย อร่อยกว่าพี่ครับไม่ต้องรอเดือดเลยพี่ พี่อร่อยกว่าพี่
โอ้มีลาบด้วย ดีครับ ขอดูหน่อยนะพี่
ครับแซ่บพี่เลือกเลยเฮ้ยเปื่อยแล้วด้านนี้จ้าเลือกเลย
โอ้ต้มแซ่บ
เปื่อยพี่เปื่อยแล้ว
สองร้อยสามสิบ จุกเอาไอ้นั่นน่ะขึ้นมาวันนี้เลยใช้ไม่ได้แล้วนะลูกพะโล้
ไอ้ไส้นี่ขายยังไงพี่
ขีดละหกสิบ
เดี๋ยวนะ
อย่างนี้เยอะนะเราไม่ต้องไปต้มแล้วไงไม่เปลืองแก๊ส
ต้มแซ่บ สวัสดีบ้างครับเจอกันดีแล้วครับ <laughs> ครับ หมดแล้วนะครับเนี่ยวันนี้ครับ
ไม่กล้ามาเยอะ
วันวันนี้คนเยอะครับครับ อ๋อหยุดยาวใช่ไหมครับครับขอบคุณครับครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดเทียนดัดนะครับเดี๋ยวปุ้ยจะมาอัปเดต ตลาดนัดวัดเทียนดัดให้ดูกันนะครับ ก็ปุ้ยมาบ่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพื่อนๆก็ตามมาชมเลยครับ บรรยากาศยามเย็นๆหลังเลิกงานกันนะครับวันนี้คนเยอะอยู่ครับ ก็เป็นตลาดชุมชนของที่นี่ครับสามพรานครับ เขาเลิกงานกันพอดีครับช่วงนี้ครับ คนเยอะครับวันนี้ครับ ใครเคยอยู่ย่านนี้ก็คอมเมนต์ทักทายกับปุ้ยได้นะครับ ซอยวัดเทียนดัดครับ โอ้ทุเรียนก็ยังเยอะอยู่ ทุเรียน มีศาลาเลยตรงนี้แบบโบราณเลย ลอตเตอรี่ อ่าตรงนี้เป็นซอยวัดเทียนดัดนะครับด้านนี้เป็นหน้าวัดครับ วัดเทียนดัด คนเยอะครับวันนี้ครับเขาเพิ่งเลิกงานกันครับเพื่อนๆก็บรรยากาศเป็นยังไงก็มาชมกับปุ้ยครับ อ่ะเราไปดูซอยนี้กันครับ
สองกล่องสามสิบบาทจ้าน้ำเฟนะพูดตรงเฟ พูดตรงเฟ สองกล่องสามสิบบาทครับ
โอ้สามสิบบาท
ขนมไหมครับสองกล่องสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทเดี๋ยวพี่
สองอย่างสามสิบจ้าน้ำเฟน้ำพูดตรงเฟ น้ำยูตรงเฟน้ำพานาเฟน้ำพาตรงเฟ สองกล่องสามสิบบาท
อันนี้ก็ได้พี่
นาเฟนภาตรงเฟ ได้ได้อยู่
อ่ะครับ ครับผม
สองกล่องสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทครับ
เฟนภาตรงเฟ
ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับเลิกงานแล้วก็มาเดินตลาดนัดกันครับ ก็ปุ้ยมาบ่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเดี๋ยวพามาเดินตลาดนัดกันครับ โอ้วันนี้คนเยอะ โอ้โห
ไอ้เลยนะเธอนะเพิ่มมาแส
โอ้คนเยอะมากครับวันนี้ครับ มีก๋วยจั๊บ
ก็โตมาแล้วก็งานเยอะ ก็ร้อยสี่สิบ งานนู่นงานนี่อะไร
โอ้ผัดไทยยี่สิบห้าบาท โอ้ อันคนเยอะมากเลย อ๋อ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับสวัสดีครับ เจอกันทุกเสาร์เนาะ ผัดไทยครับ ขายดีครับร้านนี้ครับ เอาผัดไทยไหมสักกล่องเรา
เขาขายนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวขาย ยี่สิบห้าบาท
เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดให้พี่
อินทผลัมสามสิบบาท
เอาแยะ
เอออร่อยดี
ไม่ใช่ เอายี่สิบห้าบาทจะมีห้าบาทปะ
เดี๋ยว
เรามีห้าบาทเดี๋ยวพี่มีห้าบาท
อ่ะ
<laughs> ดึงตังกลับคืน <laughs> เออลูกชิ้นน่ากิน
ขอบคุณครับ ไปเดินไปทาง
ยังไงลูกชิ้นนี่ปะ
คนเยอะ ขายแล้ว โอ้โหคนเยอะมากเลยเนี่ย ใช่วันนี้คนเยอะมากเลย มีขนมหวาน สิบบาท
สิบบาทเลยค่ะสิบบาทด้านนี้เลย
สิบบาท สิบห้าบาท มาดูปลาดิปลาปลา ดูปลา
ปลาทู
ปลาทู เนี่ยปลาทำเป็นจานจานเท่าไหร่ป้าแบบเนี้ย
จานละห้าสิบ
จานละห้าสิบครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะคุณป้า
ห้าสิบทุกจานเลย
ห้าสิบทุกจานทั้งร้านใช่ไหมป้า
ค่ะ กระพงขาวก็ถูกค่ะโลละ
ครับ
โลละร้อยยี่
อ๋อร้อยยี่ครับกระพงขาวครับ
ครับ
ป้าขายดีครับขายถูกๆขอบคุณนะครับคุณป้า
แม่ต้องโอนแล้วแหละ
อ่ะเดี๋ยวคุยพาเดินไปเรื่อยๆครับ ตลาดนัดวัดเทียนดัดครับ มีขายอะไรยำแหนม มียำแหนม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนมา เดี๋ยวค่อยมาทางนี้ อ่ะเดินมาทางนี้ก่อน น้องเขาผัด อืมข้าวกล่อง
มาช้าพี่แหละ
คนเยอะมากวันนี้
มองตา
ลูกชิ้น มีห่อหมกสามสิบห้าบาท ทางไหนทางนี้ ซาลาเปา สิบบาท ผักก็ขายดีเนาะมันไม่แพงอ่ะ
อันนี้รวมกันได้หมดเลย
โอ้ นี่เขาขายอะไรเอ่ย คนเยอะ อ่ะ โอ้โห กับข้าวนี่เยอะเลย
เอาอะไรพี่ของอร่อยเลย อร่อยกว่าพี่ครับไม่ต้องรอเดือดเลยพี่ พี่อร่อยกว่าพี่
โอ้มีลาบด้วย ดีครับ ขอดูหน่อยนะพี่
ครับแซ่บพี่เลือกเลย เฮ้ยเปื่อยแล้วด้านนี้จ้าเลือกเลย
โอ้ต้มแซ่บ
เปื่อยพี่เปื่อยแล้ว ครับเปื่อยแล้วพี่
มีลาบเลือดหกสิบบาทครับ ไข่ทรงเครื่อง ไข่ข้าว นะ
ตัวนี้ว่ามาแล้วนะ
ชุดส้มตำยี่สิบบาทส้มตำ
เป็นตำรวจต้องหมดแล้วนะ เป็นจังไรก็
อ่ามีอาหารอีสานด้วย มีไก่บ้านด้วย เป็ดไก่บ้าน โอ้ยเท่ากับมี่เว้ย ไม่รู้กินอะไร
อ่ะแล้วไม่ยกของเหรอ เดี๋ยวจะกลับกี่โมงอ่ะ
อ่าเราเดินดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ไปดู อืมคนเยอะมาก มีเป็ดพะโล้ด้วย โอ้
สองร้อยสามสิบ จุกเอาไอ้นั่นน่ะขึ้นมาบนนี้เลยใช้ไม่ได้แล้วนะลูกพะโล้อ่ะไม่เอาแล้ว
ไอ้ไส้นี่ขายยังไงพี่
ขีดละหกสิบ
เดี๋ยวนะ
อย่างนี้เยอะนะเราไม่ต้องไปต้มแล้วไงไม่เปลืองแก๊ส
เอาเป็ดพะโล้ไหม นี่จบเป็ดพะโล้ เอาไส้ให้หน่อยดิ เอาเป็ดเอาไส้ให้หน่อยดิ อันนี้ขีดละหกสิบ
ก็ได้รวนก็ได้
เออ เอานี้ด้วยอ่า
ตีสี่ไม่ขึ้นหรอก ตีสี่ขึ้น
ประมาณตีสี่ครึ่งประมาณนั้น
เดี๋ยวเช้าก็ไปเอา
เร็วสุดนะ
ใส่ใส่กล่องใช่ไหม
ใช่เนี่ยอันนี้คือกล่องละครึ่งตัว
เอาเอาไส้ด้วยนะพี่ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่รวม
ของกล้องนี้ไม่ขึ้นตัว
ใช่
ครึ่งตัว
เฮ้ยวันนั้นไปกินที่ลูกน้องมาแล้วนะวันนั้นไปกินมาอะไรวะร้อย ร้อยอะไรวะ
อ๋อไม่บางทีอ่ะพี่เปิ้ลอ่ะเขาจะเป็นเป็ดใหญ่กว่าหนูอีกบางทีอะนะใช่
เรากินกักเดียว
ถือให้หน่อยหยิบตังค์
เพราะว่ามันร้อยสาม พวกแกยังไงหกสิบ
อันนี้เอาขีดหนึ่งนะพี่
อันนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
เอาไส้เลยครับขีดหนึ่งครับ
สองกล่องก็พอแล้ว
นี่นะร้อยแปดสิบ
เข้าไปอยู่สามวัน เข้าซื้อเองเหี้ย
เท่าไหร่ครับ ครับ
สองสี่ห้า
ครับ อ่ะเดินต่อครับ ยำปลาดุกฟู นี่อะไรโดนัทมา
ครับปลาทูเลยยี่สิบบาท เข่งละยี่สิบนะครับพี่ด่วนครับ
นี่ปลาเค็มปลาทูเค็มครับเนี่ยคนเยอะครับวันนี้ครับตลาดนัดวัดเทียนดัด มีต้มเนื้อด้วยนะ ต้มแซ่บ สวัสดีบ้างครับเจอกันอีกแล้วครับ <laughs> ครับ หมดแล้วนะครับเนี่ยวันนี้ครับ
ไม่กล้ามาเยอะ
วันวันนี้คนเยอะครับครับ
คนเยอะ
อ๋อหยุดยาวใช่ไหมครับครับขอบคุณครับครับ อ่ะใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนบังนะครับที่นี่ครับ
ตัวเล็กเป็นไง
ไปโรงเรียนนะ
โอ้วันนี้คนเยอะมากครับ
ครับ ครับผม ก่อนใหญ่จ้าแต่ก่อนนอกบ้าน
เขาเพิ่งเลิกงานกัน ดูคน นี่เลยบะจางไอติม ไอติมแบบโบราณ ปลาดุกย่าง อ่ะเรามาดูทางนี้นี่ คนเยอะมากวันนี้ เออโรงงานก็เพิ่งเลิก
ครับสามสิบแล้วครับ
ปลาทอด คนรุม ปลาครับปลา ก็แถวนี้โรงงานเยอะนะครับมันก็เลยดูคึกคักครับย่านนี้ สามพรานครับ มีลำไย
ลำไยสองพวงสี่สิบครับ
สองพวงสี่สิบ
ฝรั่งครับผมยี่สิบ
ครับ หน้านี้ลำไยเยอะนะครับกำลังออกครับ
กำลังออก
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ถูกนะครับ
ลอตเตอรี่ก็ถูก อ่ะ มีไส้กรอกด้วย ไส้กรอกถ้าเราเดินทะลุมาก็จะเป็น อ๋อแม่น้ำท่าจีนเนาะฝั่งนี้ เดี๋ยวกลับ วัน วันนี้คนเยอะมากครับ น่าจะจังหวะเขาเลิกงานพอดี
น้องสม
ไปทางไหน ปลาหมึกย่างครับ
คิดว่าทุกคน ถึงโดนแล้วมาพอนนา
เค้กกระปุกยี่สิบเลยจ้าชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนลาวาก็มีนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศ วันนี้ครับตอนเย็นๆ เลิกงานก็มาเดินตลาดนัดกัน วัดเทียนดัด โอ้ปลาขายดีมากเลยปลา ดู
สามอย่างนี้ พริกหอมสามสิบบาทครับลูกพี่
ขายดีทุกอย่างครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูทางนี้มั้ง ฝั่งนี้ขายอะไรเอ่ย ปลาย่างโอ้ตัวเบอเริ่มเลยร้อยยี่สิบบาท โอ้ตัวอ้วนๆ มียำด้วย
ได้นะคะ
ยำ โอ้ไส้กรอกขายดีแท้เลย ลูกชิ้น ยำหัวหมูครับสามขีด
ห้าสิบบาทครับ ขึ้นล่างหรือแยก
เอาน้องมาทางนี้ลูกไปทางไหนอ่ะ ทางนี้
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันครับ ในไส้กรอกนี่ขายดีมากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ากางเกงขนมจีนก็ขายดีครับ อืม วันนี้คึกคักมากบอกเลยครับ น่าจะอยู่ในช่วงเทศกาลหยุดยาวด้วยแล้ว ปลาครับกุ้งหอยปูปลา ไก่ต้มน้ำปลา ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ
ของกินเยอะ
ของกินเยอะที่นี่ครับ
ให้หันไปหาของกิน
อ๋อให้เขาแกะให้ด้วย มีขาหมู คนเยอะมากครับวันนี้ครับ อ๋อมีขนมหวานด้วย กระเพาะปลา กระเพาะปลาครับ มะพร้าวสิบบาทบ้านแพ้วนะครับพี่ครับ เอาเอาให้ลูกหนึ่งก็ได้ครับน่ากิน งั้นเอาไปสองลูกก็ได้ครับจะไปแช่เย็นไว้ ไม่ต้องทอนครับขอบคุณนะครับครับผม อ่ะ เราเดินต่อครับ ไปออกไปทาง อ่ามีกุ้งเต้นนะครับกุ้งเต้นก็ขายดีครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปไว้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปตัดต่อครับ วันนี้วันที่เก้าสิงหาคมนะครับ ก็อยู่ในช่วงวันหยุดยาวครับ เทศกาลวันแม่ครับ วัดเทียนดัดครับ กางเกง สี่เก้าสามเก้า โอ้